การดำเนินการนะครับในประเด็นท้าทายที่ท่านผู้อำนวยการนะครับได้ทำก็ ผลล่าสุดที่มาก็คือสกรอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเรานะครับก็คือผ่านค่าเป้าหมายขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่อันดับที่ 13 ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจากทั้งหมด 25 อำเภอ นะครับก็เป็นจากกระบวนการการที่ให้ผู้เรียนนะครับแล้วก็ครูได้มีการร่วมกันออกแบบการวางแผนรวมทั้งจะมีการในเรื่องของการทบทวนความรู้นะครับของผู้เรียนนะครับทั้ง 3 ระดับนะครับก็ส่งผลให้ ประเด็นท้าทายนะครับที่ ได้เสนอไว้กับทางจังหวัดนะครับก็คือในเรื่องของการยกระดับผลสัมฤทธิ์นะครับของการสอบของนักศึกษาสกรนะครับก็หรือเรียกกันง่ายๆนะครับในระบบของเราจะมี O-NET นะครับแต่ของเราจะเรียกว่าเป็น NNET นะครับก็คือเป็นการทดสอบความรู้ระดับชาตินะครับ ก็ทำให้สกรอำเภอสว่างวีระวงศ์ผ่านค่าเป้าหมายขั้นต่ำนะครับแล้วก็ท่านสามารถสแกน QR Code เข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนใน อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ของผมเองนะครับก็ได้นำเสนอประเด็นท้าทายในเรื่องของการพัฒนานะครับเรื่องของการสื่อสาร สนทนาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของนักศึกษานะครับก็ใช้กระบวนการ Active Learning นะครับโดย กระบวนการที่ ใส่ให้กับผู้เรียนเนี่ยคือเรื่องของการ ผู้เรียนสามารถที่จะได้เรียนรู้นะครับผ่านกระบวนการ Active Learning นะครับ Play and Learn เรื่องของ Flash Card นะครับเรื่องของเกมกิจกรรมเรื่องของ Situation เรื่องของสถานการณ์สมมุติต่างๆนะครับจนทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับจากที่ไม่มีความกล้านะครับที่จะใช้ที่พูดภาษาอังกฤษนะครับจนสามารถที่จะสร้างชิ้นงานถ่ายคลิปวิดีโอนำเสนอสถานที่นะครับแล้วก็มีการไปเรียนรู้นอกสถานที่ด้วยเช่นที่อเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับอันนี้ก็ในส่วนนี้ก็คือเพื่อที่จะ เป็นมานะครับแชร์นะครับแล้วก็นำเสนอเพื่อทั้งในโรงเรียนในระบบเองนะครับวันนั้นที่โรงเรียนที่สุขสมบูรณ์ก็มีความสนใจเขาก็น่าจะได้มีการเชิญไปเป็นวิทยากรในเรื่องของการขยายผลต่อในพื้นที่นะครับเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่จะส่งต่อให้กับบริเวณให้กับโรงเรียนในพื้นที่นะครับแล้วก็ส่วนในส่วนของ แนวทางการจัดกระบวนการเรียนรู้หรือ Best Practice ของครูแต่ละท่านก็จะมีจุดเด่น นะครับที่ไม่เหมือนกันแต่ละคนนะครับในรายละเอียดท่านก็สามารถที่จะสแกน QR Code นะครับดูในรายละเอียดได้เลยนะครับในส่วนของ Best Practice นะครับหรือผลการปฏิบัติงานที่ดีนะครับของบุคลากรของสกรอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับเรื่องที่2นะครับก็ที่จะนำเรียนในที่ประชุมก็คือเรื่องของ ประชาสัมพันธ์นะครับในการรับสมัครนักศึกษานะครับในภาคเรียนที่ 2/2566 2566 นะครับทั้ง 3 ระดับก็คือประถมม.ต้นม.ปลายนะครับซึ่งก็ตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 นะครับนอกจากนั้นเราก็ยังได้มีเรื่องของการอย่างที่นำเรียนในที่ประชุมของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านไปเมื่อเช้าแล้วครับก็คือเรื่องของอยู่ระหว่างการที่สำรวจข้อมูลนะครับในการที่จะมาประกอบในการจัดทำแผนในการจัดการส่งเสริมนะครับเรื่องของพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับก็คือสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับให้ในระหว่างที่ทำภารกิจนะครับในทำส่วนของอาชีพหลักนะครับเกษตรกรรมเสร็จแล้วในช่วงที่ ท่านไม่ได้เพาะปลูกนะครับก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพนะครับในเรื่องของการกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพนะครับก็อยู่ในระหว่างการสำรวจข้อมูลนะครับจากบุคลากรหรือครูทั้ง 4 ตำบลนะครับแล้วก็เพื่อจะมาประกอบการจัดกิจกรรมแล้วก็วางแผนในการจัดการกิจกรรมและโครงการในปีงบประมาณนี้นะครับซึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับก็อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนในที่ประชุมนะครับผมขอบคุณครับ